สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนเด้อครับมื้อนี้มาเลาะเบิ่งเห็ดป่นครับ
ครับสวัสดีครับบาตัวอีสานบ้านเฮาครับ
ครับก่อนที่เข้าป่าเข้าดงนะครับลูกหลานนะครับขอบคุญขอบคุณนะคร
ครั
บั
บ
เจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับมาว่าในบ่าวดินกับบ่ได้ลงคลิปซ้ำเมื่อยแห้งพี่น้องขอบคุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านหนองทุ่มเด
คร้
อคัรับจังหวัด
บ ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษอำเภอพายุครับ ขอบคุณขอนมัสการขอบคุณเจ้าอาวาสวัดน้ำเด้อครับเจ้าภาพแม่คู่ทัศนาไล่ใสกระจางป้าแมว พ่อแม่พี่น้องบ้านหนองทุ่มอบอุ่นหลายครับ
ครับมวนแห้งครับเมื่อนั้นโอ
ม่วนคักครั้บบ่าวดินเอาเวทีใหญ่ไปนะครับเวทีแบบอลังการ
ยครับพี่น้อง
ไปให้เพิ่นนะครับเพิ่นก็ ผลตอบรับมาคือว่าดีที่สุดนะครับบ่าวดินขอบคุณจากใจเด้อขอบคุณแม่คู่ผู้เป็นเจ้าภาพนะครับ ขอบคุณหลวงปู่ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านหนองทุ่มขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนครับที่มาห่วมเต้นห่วมมวนน้ำกันครับมื้อนั้นครับ บ่าวดินกะสิ พากันเข้าป่าแล้วครับ <laughs> สวยๆแล้วนะพี่น้องครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันว่าสิได้เฮ็ดบ่ครับสวัสดีครับ
ครับ คนนาคาครับพี่น้องที่ทำการแสดงโอ้ยครับ
ป่าเขาดงครับพี่น้องครับ
มวนแห้งครับขอบคุณอีเมลหลายๆเด้อครับขอพี่น้องครับ มีความสุขทุกคนครับ
หมู่บ้านนี่บ่าวดิน พาทีมงานไปลองไปล่ำนะครับ ทางบ้านหนองทุ่มนะครับอำเภอพายุตำบลพายุอำจังหวัดศรีสะเกษครับถือว่ามวลเติบครับ ผลตอบรับก็ดีครับขอบคุณเจ้าภาพเพิ่นนำเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องอบอุ่นหลายครับทางคุณ การมีงานก็เอิ้นบ่าวดินไปล่ำอีกนี่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเจ้าภาพอย่างใดวงดบ่าวดินนะครับไปฉลองการฉลองงานทักเฟซไปใดเด้อครับหมอลำยศธนาพรนาคานะครับ เฟซบุ๊กยศธนาพรนาคาครับ การมีงานเอินใส่เอินหารับรองว่ามวนสุดๆครับพี่น้องเอ้ย พอให้ผงสัตว์ กระแดงดอกหนึ่งครับ <laughs> เฮ้
เอาใบดินนี่ ละโงกป่า
เฮ็ดยัง
ละโงกป่า
พี่น้องเพิ่งเนี่ย
ครับอีดินพ่อครับพี่น้องนะ
ต้องเอาตัว
ป้าดมันนั่นเฮ็ดผมยังไงดิ
หาเห็ดผึ่งตับกล้วยอีหลี
ตับควายตับงัวเลย
แมน
ตับงัวหน่อยบ่คือ
ตับกล้วยหน่อย นี่ก็
ตับควายหน่อย
เห็ดนานี่ดอกน้อยๆจังซี่ก็ถือว่าแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง
ครับ
แกงแล้วก็ แซ่บคือก้าวแขนมันตั้นครับนี่ ปุ่นอยู่ฝั่งหลังบ่าวดินก็มีครับ อ่านี่พี่น้อง
ครับสุดเลยครับ
โอ้ยเอาดอกก็ยังสดๆอยู่ตัวนี้
สดอยู่เลย
นะ
บ่มีอีกบ่
หาเลาะเบิ่ง นี่ครับ
ครับครับ
อ๋อพออีกแล้วครับ
ครับ ไอ้ดินพอครับ
นั่น
สิครับโอ้เห็นไหมพี่น้อง
ไปไปไปเก็บเอาว่าตัว
ครับบาตัวเติมครับ ปาครับ พึ่งตับควายโอ้ยตับควายครับเป็นไข่ครับ
พอเฮ็ดเผิงไข่
น่าน่าครับพี่น้อง ครับ
นั่นอุ้ยเผิงงามคักพี่น้อง
ครับ ตอบงี้เนี่ย
ครับผม
โอ้กีก็มีละกีหน่อย
พี่น้องครับ นั่นเฮ็ดเผิงไข่ หนึ่งตองครับ โอ้ยขาตัน ดีครับพี่น้อง ปาดขาตัน นี่พี่น้อง นี่ดอกนึงพี่น้องเฮ็ดเผิงเขากำโอ้ย เบิ่งนี่ ขาตัน
เฮ็ดยังไงดิ
เฮ็ดเผิงเขากำนั่นล่ะล่ะโอ้ย เฮ็ดเผิงตับคู่ เฮ็ดเผิงไข่ดอกนึงพี่น้อง โอ้ยเผิงงามงามครับ จักสิได้ซ้ำได้ดอกครับมือนี่
อุ้ยมางาม
งามเนาะ นี่ดอกน้อยมัน
เอาไปเอาดอกเนื้อ ไอ้ดิ
ใจ
นั่นน่ะนี่แก้มือนี่
เอา <laughs> มาบ้าดินไม่เห็นเลยพี่น้อง นี่ครับ พากันมาเริ่มครับพี่น้องครับ
ครับ
พี่น้อง พอได้แกงครับ พอได้แกงเติมกันเหมือนเนี่ยมาเก็บ เก็บ เที่ยวสุดถ่ายมาเล่มนะครับ เพื่อเพิ่นออกอีกนะพี่น้องผม พี่น้องปาดดอกนี่ อุ้ย เพิ่งแบบสวยๆเลยครับพี่น้องครับ ครับ พี่น้อง นี่ ดินเป็นผงอะไรเนี่ยอยู่ได้แค่แม่ๆครับบางเนี่ย โอ้ย นี่พี่น้อง เกือบว่าเข้าเจ้าเหยียบครับ อ่าพี่น้องเฮ็ดเผิงไข่ บาวโตผงเฮ็ดผงตับกล้วยอยู่ทางผมครับบาวโต บาวดินกระพอเฮ็ดผงตับตับตับหยังละขาวๆนี่ตับแพะ
ครับยังครับขาว อ๋อพี่น้องครับ
เฮ็ดนานี่ก็สิแกงแซ่บที่พี่น้อง
ที่ผมตับขาวดี
เพราะว่าเพิ่นบ่อมน้ำครับ
คุณละ
นี่นี่ ดอกที่สวยเลยพี่น้อง
ครับดอกนึงอยู่ครับผมครับ
นี่ครับ เฮ็ดหนาฝนโอ้เฮ็ดหนาหนาวหนาแรง เพิ่งไข่พี่น้องครับ ดอกหนึงครับ เฮ็ดผึ้งตอง นี่พี่ดอกนึงครับ
โอ้นี่ก็แม่นแม่นบ่
แมนแมน
เฒ่าเขาก็บ่ดี
เฮ็ดผึ้งไข่เฮ็ดผึ้งไข่สองดอกครับพี่น้องครับ
แม่น ตัวนี้ก็แม่น
อืม นี่
อ๋อครับไปดินเห็นมาดอกงามเลยครับ
เอาเฮ็ดผึ้งตับกล้วยตัวนี้
กับกล้วยงามเลยเนาะ
แข็งแข็งพี่น้อง คุณนะ พี่น้องครับ อืม
นี่ครับ
ว่าต้องตัดยากดอก
เฮ็ดไข่งามงามเนาะ
ผึ้งเพิ่นงามงามเนาะ
นี่ครับตามครับนี่จะดอกใหญ่ครับมื้อนี้
คุณนะ นี่ครับพี่น้อง
สงสัยสิได้แกงเที่ยงอยู่บ่จ๊ะ
ครับ ผึ้งไข่ดอกนึงครับ โอ้ยยังกะกัด งามนะพี่น้องอ้า เพิ่งไข่หนึ่งดอกครับ เฮ้ยมาดอกงามแท้แม่ๆครับเนี่ย เบิ่งครับ โอ้ย ดอกสวยๆเลยครับ อาดพี่น้อง เห็ดผึ้งไข่ดอกนี่ครับ เอ้ยเปิงเซิงเลยพี่น้องมึงเนี่ย เฮ้ย ครับ ตับกล้วยครับ เห็ดเผึ้งตับกล้วยดอกหนึ่งหนึ่ง นี่หน่อยกิดจิตลิด แต่แซ่บแซ่บได้พี่น้องขั้นแกงงามนี่ครับเพราะว่าเพิ่นบ่อมน้ำนะครับ เพิ่นจะได้รสชาติของเห็ดแบบเต็มๆเลยล่ะครับ เพิ่งเขาครับ ผึ้งแดงผึ้งแดง อืม พี่น้องเพิ่งยังงามๆอยู่ด้วยครับเพิ่งตับกล้วยครับ หนึ่งกระแสบแกงกระแสบครับพี่น้อง พี่น้อง ผมขมดงกันด้วยนี่ ต้มก้อยแสบครับ คล้ายๆกันละครับเห็ดเผิ่งเขากำเด่นบ่แมนครับ
ครับก่อยเสียเสียได้ครับผม ผมออกกำลังครับพี่น้อง
อืม สลาภาพ
ครับอย่างนี้หลอกครับพี่น้องครับ
ขาหยากหรอกครับหนานี่
หลายดอกเลย
นี่
นี่ครับดอก
ดินกับบ่มีครับ อุ้ย
ใช่ดิ
ดินบ่มีหรอกเนาะ
บ่ครับคุณนะ
พี่น้อง เห็ดเพิ่งไข่ดอกนี่ ไหน แบบสวยงามเลยครับ บ่าวโตถ่วงเห็ดอย่างน้อ ยินแต่ว่าดอกบักใหญ่ดอกบักใหญ่ เห็ดหยังบ่าวโต
ผมผมครับผมมาเบิ่งดอกเพิ่น
ไปปืด เก็บเก็บบ่าวโตเก็บเก็บ ปืดมาดอกงามแท้ ปาด
อุ้ยดิล่ะ
อุ้ยเห็ดผงขมดงพี่น้อง
ปาด
มาดอกใหญ่คักแท้
ดอกงามงาม
พูดนะ
พูด
ปืด
อุ้ย
คุณดอกนึงครับ บานเพอเวอร์เว
ปาด้สามดอกนี่มันทีก่อยมันทีกินเบิดอยู่
ย ต้มก้อยได้ถ้วยบักใหญ่พุ่นละครับพี่น้องครับ เฮ้ย
มันแล้วมันแล้ว
ครับผม
อุ้ยเป็นดอกใหญ่พุ่นหรอ
งานการหาเห็ดของบ่าวดินกับบ่าวโตครับมาเก็บตกครับมื้อนี้
คือว่าอะไรอยู่ครับ
ก็ได้อยู่เด้ครับตรงนี้ เห็ดเผึ่งไข่เห็ดเผึ่งแดงอยู่ข้างล่างครับกับเห็ดเผึ่งตับกล้วยครับ บ่าวโตก็ได้เห็ดเผึ่ง
เพิ่นครับละ
เห็ดเผึ่งขมดงพี่น้องดอกบักใหญ่หนึ่งครับ
อุ้ยบ่หน่อยเด้อครับ บ่าวตาบักใหญ่เด้อนี่
เบิ่งพี่น้อง
ได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง วันตาหน่อยเด้อครับพี่ละประมาณนี้ล่ะ
ต้มก้อยเนาะ
ต้มก้อยแซ่บๆนะ
ครับผม ครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าหมานพอได้แกงอยู่ครับเบิ่งนี่ครับ
โอ้ยเฮ็ดยามนี่ที่ว่าสุดยอดแล้วครับเดี๋ยวซ้ำนี่ครับพี่น้อง
หน้าแรงพี่น้องขี้ดินไส้ง่ายกรุบทีบเบิ่งพี่น้องครับ
<laughs>
เฮ็ดกันยังออกให้เฮาได้กินอยู่ครับ
ที่ว่าเพิ่นอยากออกข้างนอก
ครับถือว่าเพิ่นขำเพิ่นโคตรอยู่ครับบ่าวดินขอบคุญขอบคุณเด้อครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องแม่แม่
ครับ
เอฟ ซี นะครับที่เขามาเยี่ยมชมฮอยดินถิ่นอีสานตลอดจนพ่อแม่พี่น้องที่เขาไปเยี่ยมชมเพจนะครับฮอยดินถิ่นอีสานวาวโตอีสานบ้านเฮาครับ
ครับ
มาบอยแดนดินถิ่นอีสานลูกหลานบ้านฮอยดินก็ขอบคุณจากใจครับ
ครับขอบคุณอะไรครับ
ขอบคุณพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพน้ำเด้อครับทางจังหวัดศรีสะเกษตลอดจนพ่อพี่น้องเจ้าภาพทุกๆหม่องทุกๆบอนครับ
ครับเพิ่นม่วนน้ำไหลมื้อนั้นโอ้ยครับม่วนกบถีบครับพี่น้อง
ครับผม หากพี่น้องมีการมีงานนะครับอยากได้หมอลำคอนเสิร์ตนะครับหมอลำสิงห์วงใหญ่นะครับ ฝากไป ติดตามในเด้อครับทาง Facebook ฮอยดินเฟซบุ๊กนะครับ
โยธนาครับ
ครับยศธนาพรนาคาครับพิมพ์คำว่าหมอลำยศธนาหลักเวนวักพรนาคาครับ บ่าวดินก็สิเอาคลิปการแสดงของวงลงไว้ในเพจเพจเฟซบุ๊กครับพี่น้องครับ
เพราะว่าทั้งนี้ก็บ่อยากลงครับย่านเป็นไปติดติดลิขสิทธิ์เพิ่นครับลงบ่ได้ครับพี่น้อง
มันติดลิขสิทธิ์ครับ ครับบ่าวดินก็เลยเอาลงใบทางเฟซครับอยู่ทางเฟซบุ๊กครับหมอลำยศธนาครับย่อยักษ์สอสลา
เฟซครับ
ทอทงนอหนูสระอาครับกเว้นวรรคพรนาคาครับพี่น้องครับ
ครับ
ฝากไว้นะแม่พี่น้องมีการมีงานนะครับอยากได้ไป
ครับเบอร์โทรก็เบอร์
ขับโทรเลยครับพี่น้องศูนย์เก้าหนึ่งครับหกหกสองหกหนึ่งสี่สองครับพี่น้องครับ
ครับ
บ่ผิดหวังแน่นอนครับขอพี่เบิ่งการแสดงได้ครับพี่น้องครับให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับ
ครับตำ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ